ชุดเล็ก
ปวดหัวเล่นการ์ดเยอะ
ไม่น่ารักเลย ตอนมาแข่งวันนั้นมันปวดหัวปะมันเยอะไป
ไม่ได้ปวดหัวหรอกแต่มันแค่เหนื่อยเฉย
แล้วแค่อะไรลงเกียร์
แต่ก็ยังเล่นได้อะกลับมาก็ยังนั่งเล่นกับตัวเองอยู่
ไม่มีเหนื่อยบ้างเหรอ
มันไม่ได้เล่นเยอะ
เปลี่ยนไปเดียวแล้ว
แต่ก็เล่นไป10แหละตอนนั้นเอาเกียร์ลงแล้วก็ได้ที่3มาได้กล่องนะยังไม่ได้แกะเลย
ขายต่อเลยขายต่อขายต่อเนี่ยขายในเฟซ
อาจจะ อาจจะแจกคนดู
มือหนึ่งด้วย เฮ้ยแจกคนดูคนดูอยากได้
ไม่ก็ อาจจะเอาไปแจก
นะให้คนดูดูลายไอ้นี่ ลายสุดหล่อเท่ หล่อเท่ใช่ไหม
อาจจะแจกไม่ก็ขายของอะไรที่อย่างแล้วก็ถ้าซื้อก็แจกหรือว่าประมูลครบถึงก็แจกอะไรที่อย่างแต่ว่าไม่น่าเอามาขายนะน่าจะเอามาแจกไม่ก็แกะใช้เองเลยหัวร้อนอ่ะได้
เล่นก่อนไปดิ แจกคนดูเหรอ
ก็น่าจะแจกสักอย่างทำอะไรก็ได้ให้มันได้แจกมันก็
ร้อยดู
เอามาการตลาดก็ได้หรือว่าจะเป็น หรือว่าจะแกะใช้เองก็ได้ถ้าสมมติขาดของนะ
ของข้า
<laughs> ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
หมายความว่า
เราไม่แก้ตัวไม่ถูก
<laughs> ลน
โลกโลกเออโลกโลก
หมายความว่าไม่มีที่ให้เก็บเด็กแล้วก็จะแกะมาใช้ แต่ถ้ายังไม่มีถ้าไม่ได้มีปัญหาก็อาจจะเอามาแจกคนดูอะไร ก็จะมีกิจกรรมแจกอะไรอย่างนี้
แล้วก่อนจะลงคลิปนี้อีกกี่สัปดาห์เนี่ย
โอ้ยคลิปนี้น่าจะ
โอ้โหโคตรนานนะเนี่ย
ปลายเดือนแล้วมั้ง
นอนด้วยเทพไปแล้ว นอนเอ็กพีด้วยนะ ผมรู้ว่าคุณตีข้างมาอยู่แล้ว
ตีชิงผมไม่ตีข้างหรอกผมตีชิง
ตีข้างใช่ไหม เปลี่ยนอาร์ตไป
ผมชอบตีชิง คนดูทุกคนเห็น
ตีข้างมาตีข้าง
ผมไม่ตีข้างตีทำไมข้างตีชิงอย่างเดียว
แล้วแต่
ตีชิง เฮ้ยเดี๋ยวเอากลับมาก่อน
เออ
11ผ่าน
แล้วก็ตีชิง
อะไร
เอ้า เอ้ยอะไรอ่ะคุณเล่นอะไรอ่ะ อุ้ยไลฟ์ใหม่ด้วย เข้ามา
ขี่ออก
คีด้วยโมไปละพลังโน อะไรเอ้ยจั่ว
อุ้ยยินหมื่นสู้ไม่ไหวยอม
จั่วเทพด้วย ยอมแพ้
เดี๋ยว
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ไปหนึ่ง
ใบเดียวเท่านั้นพลังวันฮิว
เก่งขี้โกง
การมันติดตายไม่ออก
ไม่กลางแล้วทำไมเยอะแยะเอ้ย
ไม่มีเกรดสองก็บอกนะ ผมรู้ว่าคุณไม่มีเกรดสอง
เก็บให้มัน
เก่งใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยว อ๋อ ไม่ทำหรอกนะ ผมไม่เก็บหรอกนะ11เดี๋ยวนะ11วัน
ลุกเข้ามา
คีพลัง
เอ้ยขี่หลายรอบนะแรงพลังแวน
16วัน
16แวน
เดี๋ยวอันนี้มันตีค่าได้ปะ
ตีข้างได้แต่ว่ามันไม่บอกเขาให้
ตีเป็นเหมือนเดิม16 วันขอ5
เท่าไหร่ มือเท่าไหร่
7 ผ่าน
เพื่อนตัว ไลท์อ่ะสกิลตัวเริ่มก่อนนะ จวนหนึ่งพอเกตสาม ที่ให้ตี
เล่นผิดนะเนี่ย จริงๆมันมีท่าที่ทำให้คีไฮเล่นไม่ได้อยู่ แต่ลืมไปแล้วแต่ไม่ได้ลืมแค่เล่นแค่ลืมทำ เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลย
เราท่าอะไรอ่ะ
ก็คือเมื่อกี้ใช่ปะ ให้คอนี่ปุ๊บเก็บหลุมหลุมจะเหลือ0ใช่ปะ
โอ้เกินไปแล้ว
แล้วก็คอนี่ทับ
อุ้ยฉลาดว่ะ
แล้วก็นิมุโซมันก็จะ
อ๋อ
หายไปเลยไงล่ะ
200 คิวนี่หว่า ชี้ให้ตี
แล้วนี่มาจากไหนเนี่ย เอานี่ก่อนเนี่ย ถูกแล้วเอาเลย
13ตี อีกรอบหนึ่ง15
โกง
รับไง เบอร์7เอ้ยเบอร์3,000เป็นเท่าไหร่อ่ะ เป็นเท่าไหร่ถามก่อนเป็นเท่าไหร่อย่าเพิ่งรีบเอามากลับมาก่อนเอาขึ้นมือก่อน
14
14บวก 3
เอ้ย 10 15 18ไง
18อ่ะยัดด้วย ผมบอกแล้วว่าคุณอย่ารีบ
ขี้โกง
เทคมันพร้อมกันหรือเปล่าหรือว่านี่ก่อน
ก็เดี๋ยวค่าทิ้งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอแล้วกดทำไม
มันไม่จวด ได้ปะทันไหม
มากดเทนบุกก่อน
อ๋อเหรอ11กดจั่วเลย ได้ไหม
มากดเทนบุกเกิดก่อนแต่ว่าจะกดก็ได้แต่แค่ไม่ได้ยิงแต่ได้จั่วอย่างเดียว
โอเค จั่ว11
เฮ้ยเดี๋ยว
เอา10เอ้ยเดี๋ยว ล่างข้าง รีบเกินไปแล้วบางทีอะ เกินไปแล้ว รีบเกินไปนะ รีบแล้วโลกอะเคยได้ยินหรือเปล่า
หนึ่ง อยากโดน
เฮ้ยร้องอยากโดนด้วย เดี๋ยวมาขอดูหน่อย โอ้โซมีแต่สิ่งนี้ฮะ
สิ่งนี้ไง สกิล
อย่างมากสุดก็4
โอเค
3เวฟอะ
แบบนะ ไอ้สิ่งนี้ แล้วก็ถอดกี่ใบก็ได้ถอด3ใบครับ1 2 3เป็นบวก5,000
หึแต่ว่าพัน
เดี๋ยวมันต้องชี้ 4,000
ชี้เรีย4,000
4,000
มันชี้เรียชี้ยูนิต
4,000 ซีเรียครับแล้วก็วันบวก5,000จากนั้นอันเนี้ยบวก3,000 3,000ชิ่งอีก
3,000คือของใคร
3,000ของนี้
มันบอกเออถูกแล้วถูกแล้ว
เอ้ยโอเคแบนด้วย
อืมอืม
อย่างนี้จากนั้น
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องนับเลยอันนี้ยัด
ยัด
อันนี้ยังนับอยู่นะ 4,000 แล้วก็ 4,000 อยู่
จั่ว
อันนี้ยัดบวก3,000ให้นี่ จวด
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเทคแวนมันได้โจทย์อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เทคอันนี้โจทย์อีกหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ เป็นตัวสองใบอ่ะ
อันนี้ตี
สิ่งนี้ยังไงล่ะ
สิ่งนี้ใช่
ถอด
แวนตีก่อน
อ่าโอเคโอเค
26 2 RPG
คว้างใส่ไงไงจะหนึ่ง
สิ่งนี้ คีย์ออกข้าง
ปล่อยไม่ได้เลยกะจะปล่อยเนี่ย
อันนี้19 21 26ไม่ทำไมนี่ไม่ลงตรงนี้ หมื่น
ตอนนึง
อันนี้ยัดโซนแล้วก็จบเทิร์นวนแล้วเข้าไป
อ่ะ เกินไปละ
เกินละ
เฮ้ยนับก่อนเดี๋ยวคนเดี๋ยวแบบเผื่อ
10อันนี้5อันนี้
เออโอเคโอเค มือ
เอาเลยมือ6
อ่ะติดนะ โซบัสหนึ่ง ตัวหนึ่งขอมือคนละใบ โอ้สิ่งนี้ก่อน สิ่งนี้แหละ
ติดแล้วติดแล้วติดมาจากใครครับ
บอก
<laughs>
อันติเมตไปดู ไม่เห็นทาง
เป็นรักมากเลยเหรอ
พลิกฐานก่อน
จะกล้าเกินไปแล้ว
พลิกฐานชี้ตีเทคนิคบ้านหนึ่ง ยก 60,000เอามือ วัดสอง เออ ดีไทย
ทำไมแล้วผมจะไลฟ์แล้วผมจะละครโรงเรียนทำไมเนี่ย
ไม่มันบายไว้มันบายดีไทยบายไว้
ไม่น่าคอเลยหมื่นเป็นเกียร์สองเลย
เฮ้ยยืนเก็บสองด้วย
เราก็ทิ้งสองใบ
ยืนนอนด้วย เมื่อเหลือ
ยืนนอนด้วยยิงแตนดิมือใบเดียว มันจะมีท่าอยู่อะที่ ดักมาใช้ใส่ดีลีทไลท์เป็นตัวโซสองดีลีทดักมาทิ้ง
อืมใช่ใช่ ไม่มันดีลีถามไม่เหรอเห็นเขาบอกกัน
ไม่รู้อะแต่ว่าดักมาก็ตีเป็นก็ตีศูนย์ แตกหนึ่ง
ตี11ไปบอกว่าปล่อยก็ปล่อย
เท่าไหร่
อันนี้11บวก2เป็น 15อ่ะนั่นแหละ
15
มาติ โอ้ยอย่าเพิ่งดียังไม่ได้เล่นเลยไล่ก่อน
จบ
ไล่ก่อนขี้มาพลังข้าง
พอ